พร้อมครับเทปครับห้าสี่สามสอง
ค่ะก่อนอื่นเลยอยากให้แนะนำตัวเองค่ะแล้วก็พูดว่าเราได้รับรางวัลอะไรผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลคือผลิตภัณฑ์อะไรคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อไกรยุทธคงทวีนะครับ จากบริษัท โปรเอนจี้ ประเทศไทยจำกัดนะครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่เอาเข้าร่วมโครงการนะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ โปรเอนจี้ไบนะครับ เป็นโปรตีนบาร์นะครับ ผลิตจากธัญพืชและข้าวไทยนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลก็ รางวัลอะไร
รางวัล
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 เอ่อ
อาหารของชาติ
อาหารฟังก์ชันครับ ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทอาหารฟังก์ชันครับ เอาไหมครับ
ขออีกทีนะคะเสียงเข้ามาข้างหลัง เสียง
สวัสดีครับ ชื่อไกรยุทธ คงทวีนะครับ จากบริษัทโปรเอนจี้ประเทศไทยจำกัดนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เข้าร่วมโครงการกับสทนนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์โปรเอนจี้โปรตีนบาร์จากธัญพืชและข้าวไทยนะครับแล้วก็รางวัลที่ได้รับนะครับก็จะเป็นรางวัลอาหารฟังก์ชันนะครับ
งานของเราค่ะมีเด่นเรื่องอะไรบ้าง
ผลิตภัณฑ์ที่จุดเด่นคือข้อแรกเลยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากวัตถุดิบไทยนะครับใช้วัตถุดิบไทยแล้วก็งานวิจัยของไทยนะครับพัฒนาสำหรับ nutrition นะครับเป็นอาหารฟังก์ชันให้กับนักกีฬา sport food sport nutrition ครับผม
อืมค่ะก่อนที่จะมาเข้าร่วมโครงการค่ะรู้รู้จักเทคโนโลยีการฉายรังสีมาก่อนไหมคะ
ก็เคยได้ยินบ้างเคยได้ยินเป็นประเภทอาหารพวกอ่าแหนมหรือว่าจะเป็นของสดอะไรเงี้ยของหมักดองอะไรเงี้ยครับแต่ก็พอได้มีการหาข้อมูลเพิ่มเติมก็รู้ว่ามันสามารถสเกลไปสู่การยืดอายุอาหารประเภทอื่นด้วยพวกข้าวพวกธัญพืชก็เลยมีความสนใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็เอ่อสวทได้มีโอกาสลงไปในพื้นที่ ให้คำแนะนำเราก็เลยทดลองเอามายืดอายุเพื่ออ่าตัวโปรตีนบาร์มันจะได้อายุ ยาวขึ้นเพราะว่ามันจะมีพวกธัญพืชครับมีความเสี่ยงในการเกิดเชื้อราอะไรเงี้ย
ค่ะเดี๋ยวทวนคำถามให้นิดนึงนะคะว่าก่อนหน้านี้แบบไม่ค่อยได้รู้เรื่องการฉายรังสีอะค่ะ
ใช่ครับก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องการฉายรังสีเท่าไหร่ครับแต่ก็เอ่อได้รับความรู้จากการลงพื้นที่ไปเอ่อ ให้คำแนะนำของสตนที่จังหวัดสุรินทร์นะครับก็เลยลองศึกษาและลองเอาตัวอย่างมาวิจัยพัฒนาดูครับ
โอเคค่ะแล้วก็วันที่ได้เข้าร่วมโครงการค่ะตอนนั้นอยากให้นักวิจัยของสทนค่ะแก้ปัญหาผลิตภัณฑ์เราอะไรบ้างคะ
ตอนนั้นเริ่มต้นอยากให้แก้ปัญหาเรื่องการยืดอายุผลิตภัณฑ์อย่างเดียวเลยครับอยากให้ shelf life มันนานขึ้นจากสามเดือนเป็นหกเดือนครับ
แล้วหลังจากที่ เรามาร่วมโครงการค่ะตอนนี้ปัญหานั้นแก้ไขหรือยังคะ
ก็ตอนนี้อยู่ในกระบวนการรอรอให้ อ่าการเก็บวิจัยให้ให้ยืดอายุครับเบื้องต้นผลที่ออกมาก็น่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีครับมีโอกาสแล้วเราก็อ่าน่าจะสเกลขึ้นในการ ฉายรังสีเพิ่มในอนาคตแล้วก็ต้องมาดูเงื่อนไขหรือกฎหมายพวกเอ่อความปลอดภัยอะไรรอดูผลการวิจัยที่นักวิจัยกำลังทำให้อยู่ครับ
ค่ะแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่สทนค่ะได้ออกมาให้ความรู้เรื่องเทคโนโลยีการฉายรังสีในอาหารให้กับชุมชนหรือชาวบ้าน
ดีครับเป็นสิ่งใหม่เป็นเทคโนโลยีครับซึ่งซึ่งปัจจุบันโลกมันผ่านไปเร็วความรู้พวกนี้น่าจะเอาถูกมาใช้งานให้เกิดประโยชน์ในภาค อุตสาหกรรมในระดับชุมชนได้เพราะว่าไม่ใช่เป็นบริษัทขนาดใหญ่อย่างเดียวที่ต้องทำบริษัทขนาดเล็กหรือชุมชนวิสาหกิจชุมชนอย่างสินค้าธุรกิจเนี่ยควรที่จะใช้เทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์มาเพื่อช่วยในการยืดอายุหรือพัฒนาสินค้าด้านนวัตกรรมให้มีการเพิ่มมากขึ้นครับ
นะคะเราคิดว่าการที่เราได้รับรางวัล โอ ท็อป Champion ในครั้งนี้ค่ะจะมีประโยชน์กับเรายังไงบ้างมีประโยชน์ต่อการตลาดเรายังไงบ้างคะ
ครับมีประโยชน์ครับลำดับแรกก็คือเราได้ทำอะไรใหม่ๆครับทดลองมาสิ่งใหม่ๆแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้สึกว่านวัตกรรมไม่ได้ห่างไกลกับสินค้าชุมชนมากเราได้ลองศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็พัฒนาต่อแล้วก็สิ่งที่เป็นประโยชน์อีกอันหนึ่งก็คือ <coughs> ยืดอายุผลิตภัณฑ์ได้ยาวนานขึ้นทางวิทยาศาสตร์แล้วก็พิสูจน์ได้ด้วยผลการทดลองจริง
นะคะเดี๋ยวทวนคำถามให้อีกทีนึงนะคะว่าการได้รับรางวัล โอ ท็อป Champion ในครั้งนี้ค่ะมีประโยชน์ต่อการตลาดเรายังไงบ้างคะ
ครับอันดับแรกเลยประโยชน์ทางการตลาดก็คืออายุของสินค้ายาวนานขึ้น
ขอขออนุญาตทวนทวนคำถามว่าได้รับรางวัล โอ ท็อป Champion ในครั้งนี้นะคะและ
อ๋อ อ๋อได้รับรางวัล โอท็อปแชมเปี้ยนในครั้งนี้ก็เกิดประโยชน์ให้ตลาดก็คือลำดับแรกครับสินค้ายืดอายุได้ยาวนานขึ้นนะครับเป็นผลดีกับการจัดเก็บและส่งไปจำหน่ายนะครับอันดับที่สองคือเราได้เรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็ปรับตัวใช้เทคโนโลยีใช้นวัตกรรมเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ส่งเสริมการขายใช้ การสื่อสารพัฒนาช่องทางการตลาดเพิ่มเติมได้
ค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้เชิญชวนผู้ประกอบการค่ะที่ยังไม่ได้รู้จักการฉายรังสีในอาหารค่ะให้มีความมั่นใจในเทคโนโลยีนี้เพราะว่าในปีหน้าเราจะมีการรับสมัครผู้ประกอบการอีกค่ะ
ครับ ก็อยากเชิญชวนผู้ประกอบการชุมชนนะครับสินค้าชุมชนสินค้านวัตกรรมหรือว่าเป็น functional food นะครับลองศึกษาหาข้อมูลหรือว่าสอบถามได้ทางสทนก็ได้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ตอบรับเร็วแล้วก็ลองดูว่าเราจะใช้ประโยชน์จากการ ยืดอายุผลิตภัณฑ์หรือใช้การเทคโนโลยีการฉายรังสีแบบไหนได้บ้างแล้วก็เป็นประโยชน์แน่นอนครับอย่างน้อยลองศึกษาดูก่อนจากช่องทางเว็บไซต์ของสทนก็ได้ครับอย่างผมเองก็เข้าไปจากในเว็บไซต์แล้วก็โทรสอบถามอะไรอย่างนี้
ค่ะเดี๋ยวเพิ่มเพิ่มเติมในส่วนของถ้าถ้าปีหน้ามีโครงการอีกก็อยากจะเชิญชวนให้มาร่วมโครงการ
ครับ ได้ครับ ถ้าปีหน้ามีโครงการเอ่อ Product Champion อีกนะครับก็อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการชุมชนนะครับสินค้าชุมชนสินค้า functional food สินค้านวัตกรรมเนี่ยว่าเข้าร่วมโครงการเพื่อให้รับคำปรึกษากับนักวิจัยของสทนนะครับ
ได้ค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดต่ออีกที
ครับ
ขอบคุณนะครับ